ล่าสุดเนี่ยฝั่งเจ้าหนี้พาคุณแม่ซึ่งต้องนั่งวีลแชร์ไป
อืม
เข็นวีลแชร์พาคุณแม่ไปทวงหนี้ที่บ้านของลูกหนี้
ค่ะ
ฝั่งลูกหนี้นั้นไม่รู้คุยกันอีท่าไหนฮะหยิบสายยางแรงดันสูงฉีดน้ำใส่ฝั่งเจ้าหนี้แล้วน้ำเข้าตาแม่เจ้าหนี้ฮะเห็นว่าเจ็บตาไปหมดเลยตอนนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อืม
เราไม่ได้มาทวงเงินเราขอให้คุณไปติดต่อเรา
เดี๋ยวกูไปเองกูบอกเขาแล้วนะ
กับเจ้าหน้าที่
กูบอกเขาแล้วว่ากูเดี๋ยวไป
นัดวันมาค่ะ
ไม่นัดเดี๋ยวกูไปเองกูไม่สะดวกกูทนไม่ไหวเหมือนกันมึงถีบจักรยานมาเสนอเงินให้กูปล่อยให้กูให้มึงนะ
หนูไม่เคยถีบจักรยานมา เป็นคนโทรมาขอยืมเงินหนู
มึงถีบจักรยาน
ใครกันแน่
ตอนพ่อมึงเสียไอ้ตอนที่จะขอให้กูปล่อยกู้มึงไม่เป็นแบบนี้หรอก
ไม่เคยขอให้เธอทำ
มึงก็ร้องไห้เหมือนกันแหละไม่รู้เลย
อุ๊ย
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยไม่ทำอะไร เฮ้ยนี่ไง บ้านกูไปยังเนี่ยแล้วมึงไปทำไมจะไปยังเฮ้ยพี่เจี๊ยบมึงเดินไปบ้านไม่เคยไปหรอกไปมึงรู้ไหมกูไหม เฮ้ยน้ำยาอะไรมาฉีดเนี่ย
ทุกวันเลย
แม่เปียกไหม
ไปเจอที่สอนอเลยคนชื่อเจี๊ยบเนี่ย
โอ๊ยกูไม่กลัวหรอกกูไปมาแล้วกูไม่กลัวหรอกเหมือนกันนะไปนะ
ตอนแรกฝั่งเจ้าหนี้ เข็นวีลแชร์คุณแม่มาคุยกับทางฝั่งลูกหนี้เพื่อจะชวนกันไปที่ศูนย์ดำรงธรรมคุยเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบ
ค่ะ อืม
คุยไปคุยมาต่างฝ่ายต่างขึ้นเสียงใส่กันฮะและในฝั่งของลูกหนี้เนี่ย หยิบสายยางมาฉีดใส่ฝั่งเจ้าหนี้ เป็นสายยางน้ำแรงดันสูงแต่ว่าละอองฝอยที่ฉีดออกมาอาจจะไม่ได้แรงมาก
ค่ะ
แต่ฝั่งเจ้าหนี้บอกว่าเฮ้ยมันเป็นน้ำยาอะไรไม่รู้แสดงว่ามันอาจจะมีกลิ่นหรือว่ามีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่า
อืม
เข้าหูเข้าตารู้สึกแสบรู้สึกแปลกปลอม หลังจากนั้นก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปเจอที่โรงพักครับ นี่เป็นเหตุการณ์ในฝั่งเจ้าหนี้กับลูกหนี้ทะเลาะกัน ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนวีลแชร์นั้นอายุแปดสิบสองนะฮะเป็นแม่ของเจ้าหนี้ ปะทะคารมกันดุเดือดมากครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดมีนาคมในอำเภอไทรน้อยที่นนทบุรี ผ่านมาถึงวันนี้ครับคุณอัพจิรายุทธนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับฝั่งเจ้าหนี้ก่อน ลูกสาวที่พาคุณแม่ไปอ่ะ
อืม
เป็นอดีตพนักงานแบงก์อายุสี่สิบเอ็ดเธอบอกว่ามีนาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝั่งลูกหนี้ มาขอยืมเงิน ห้าหมื่น บาท โอนไปให้ก่อน สามหมื่น
ค่ะ
แล้วโอนเพิ่มไปให้อีก สองหมื่น ครบละ ห้าหมื่น ลูกหนี้ก็ทยอยโอนคืนมาเรื่อยๆแต่ไม่ครบนะฮะก้อนแรกคือ ห้าหมื่น ต่อมาฝั่งลูกหนี้ขอยืมเพิ่มบอกว่า
อืม
จะขอยืมไปปล่อยกู้ปล่อยดอกหน่อยได้ไหม จะได้ร้อยละสิบห้า มายืมครั้งนี้จะเอาไปปล่อยกู้และคิดดอกร้อยละสิบห้าแล้วเราแบ่งกัน
อืม
ฉันในฐานะคนเอาไปปล่อยฉันเอาสิบ เธอเป็นเจ้าของเงินเอาห้าตกลงที่ดีลนี้ไหม ยอดรวมทั้งหมดในการโอนเงินไปให้ฝั่งลูกหนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จละ สองแสนนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าคงจะคุยดีลกันแล้วพึงพอใจในตอนนั้น สองแสน ครับตัวเลขกลมๆฝั่งลูกหนี้ทยอยจ่ายมาเรื่อยๆ จ่ายมาจนเหลือ เจ็ดหมื่น แสดงว่าได้คืนมาละแสนสาม ต่อมาทะเลาะกันจนไม่ยอมจ่ายอ่ะต้องทำสัญญาเงินกู้และให้ผ่อนจ่ายสัปดาห์ละ
อืม
หนึ่งพัน
ค่ะ
แสดงว่าหนึ่งเดือนเฉลี่ยตีสักสี่สัปดาห์ก็จะได้เดือนละ สี่พัน ลูกหนี้ยอมจ่ายมาจนยอดเงินจาก เจ็ดหมื่น ขยับลงมาเหลือ หกหมื่นสามพัน แล้วไม่จ่ายอีกเลยฮะจนต้องไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมแต่ฝั่งลูกหนี้ปฏิเสธที่จะไปคุยไปเคลียร์ไปเจรจาหกมีนาคมเข้าไปที่บ้านของลูกหนี้ เธอไปคุยที่ศูนย์ดำรงธรรมเถอะรอบนั้นโดนสาดน้ำใส่หกมีนานะฮะ
อืม
ผ่านมาอีกสองวันแปดมีนาเอาไปใหม่ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ตามในคลิปที่เราเห็นที่พาคุณแม่นั่งวีลแชร์ไปรอบนี้โดนฉีดน้ำใส่ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยรอบแรกฉีดใส่เสร็จปั๊บตอนที่ไปพาคุณแม่ออกมาโดนฉีดตามไล่หลังอีกหนึ่งครั้งด้วยลองฟังในมุมเจ้าหนี้ก่อนฮะ
ค่ะ
หลังจากเขายอมเซ็นสัญญา เราก็ มันจะเป็นช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเก้ากันยาถึงยี่สิบเก้าธันวาก็คือขอคืนในยอดในยอดที่เหลือเป็นเงินต้นอ่ะเจ็ดหมื่นอันนั้นอ่ะที่ทำสัญญาไปอ่ะอันนั้นคือสัญญาทีหลังที่เขายอมทำ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำตามสัญญาจริงๆเราก็เลยไปติดต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะเพื่อขอให้ช่วยนัดมาไกล่เกลี่ยคุยกันหน่อยเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วคือไปเรื่องอื่น
มุมเจ้าหนี้บอกแบบนี้มุมลูกหนี้บ้างครับ
หลังจากเขา
อืม
ยอมเซ็นสัญญา
ฝั่งลูกหนี้บอกว่าจุดเริ่มต้นของการไปกู้เงินเนี่ยเริ่มจากปีที่แล้วเจ้าหนี้ปั่นจักรยานมาหาที่บ้านบอกว่าขอให้ช่วยเอาเงินไปปล่อยกู้หน่อยได้ไหมขอดอกร้อยละสิบห้าต่อเดือนนะตอนแรกทุกอย่างปกติดีครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยคนที่มากู้ไปเนี่ยบางคนหายเงียบเลย
เรา
ค่ะ
ทำให้เธอต้องมารับผิดชอบต้องมาผ่อนจ่ายแทนนะฮะเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่น แรกๆทยอยจ่ายตลอดพฤศจิกายนปีที่แล้วเจออุบัติเหตุขาหัก
อืม
ไปเดินหาเงินหาเงินมาส่งไม่ไหวทำงานทำการไม่ได้เหมือนเดิม ยอมทำสัญญาเงินกู้แบบผ่อนจ่ายเดือนละพัน แต่จ่ายได้สองงวดก็หยุดจ่ายเพราะเจ้าหนี้เอาเธอไปพูดจนทำให้เกิดความเสียหาย หกมีนาคมเจ้าหนี้ปั่นจักรยานมาแล้วมาด่าถึงในบ้าน ก่อนจะออกไปโวยวายหน้าบ้านจนต้องบอกว่าถ้าหากอยากได้ก็ไปฟ้องศาลเอาก็แล้วกัน ก็ยังจะมาด่าอีกทำให้พี่สาวเนี่ยสาดน้ำใส่ก่อนใช้สายยางฉีดใส่อีกครั้ง แล้วแปดมีนาคมเนี่ยฝั่งเจ้าหนี้พาแม่มาด้วยแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นตามในคลิป ฟังในมุมลูกหนี้บ้างครับ
เขาก็เลยบอกว่า ฟ้องมันไม่ได้อะไร พี่เข้าใจไหมฟ้องขึ้นศาลหนูไม่ได้อะไรสักบาทแล้วเธอทำทำไม พี่ถามแล้วว่าแล้วเธอทำทำไมในเมื่อพี่เป็นแบบนี้ ก็บอกให้รอและช่วงที่เอาของมาปล่อยมาปีที่แล้วโอ้โหโควิดเนาะ แล้วใครเขาจะมาจ่ายทั่วถูกไหม
ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลตัวเองฮะ
อา ใช่ค่ะ
ลูกหนี้บอกว่าก็ฉันขาหักจะไปหาเงินมาผ่อนจ่ายเหมือนเดิมมันก็ยังลำบากเนาะ
อืม
นี่ยังไม่รวมกับที่ว่าคนที่เอาเงินไปแล้วไม่ยอมคืนมันไม่ใช่ฉันโดยตรงไงมันเป็นคนอื่นที่มากู้ไปอีกทีหนึ่งอะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอเอาไปพูดลับหลังจนฉันเสียหายอันนี้ฉันไม่พอใจ
ค่ะ
มุมลูกหนี้แต่เจ้าหนี้บอกว่าไม่รู้แหละเธอยืมแล้วเธอก็ต้องเอามาคืนตามสัญญาสินี่ทำสัญญาการกู้ยืมแล้วเธอก็ยังไม่ทำตามสัญญามันผิดนัดแล้วผิดนัดอีกมันไม่ได้หรือเปล่าล่าสุดครับพี่มิวและคุณผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมาสองฝ่ายยอมไปเจอกันและคุยกันและที่สภ.ไทรน้อยนนทบุรีครับโดยมีสสนนทบุรีเขตเจ็ดฮะนายเกียรติคุณต้นยางพรรคก้าวไกลเป็นคนกลางครับ สองฝ่ายตกลงกันได้โดยตกลงกันยังไงลูกหนี้จะจ่ายให้เจ้าหนี้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน นะฮะ
ค่ะ
สัปดาห์ละ หนึ่งพัน เดี๋ยวจะเริ่มจ่ายอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมคืออาทิตย์หน้า จ่ายจนครบยอดที่เหลือไอ้ หกหมื่นสามพัน ที่ค้างเติ่งอยู่เนี่ยทำบันทึกประจำวันกันแล้วเรียบร้อยตำรวจเป็นคนกลางด้วยครับมีสสมาช่วยไกล่เกลี่ยและตำรวจก็เป็นสักขีพยานสองฝ่ายเคลียร์ใจกันเรื่องนินทาลับหลังด้วย
อืม
บรรยากาศตอนแรกเห็นว่าวุ่นวายหน่อยก่อนที่จะจบลงได้ด้วยว่าถ้าอย่างนั้นต่างคนต่างอยู่ยึดตามสัญญาจากวันนี้เป็นต้นไปนะเอาตามนี้นะและห้ามฝ่ายใดก็ตามเอาเรื่องของอีกฝ่ายไปพูดลับหลังอีก อาทิตย์ละพันเดือนละสี่พันหกหมื่นสามพันก็น่าจะประมาณสักสิบห้าเดือนเศษๆเกือบสิบหกเดือน
อืม
ปีกว่าๆครับ
ก็ยังดี
เออ
ก็ยังดี ก็หวังว่าจะจบลงด้วยดี
ครับ